เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากกระทรวงมหาดไทยนะครับวันนี้เขาเปิดรับสมัครสอบเป็นลูกจ้าง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรานะครับตามที่เรารอคอยกันมานะครับที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้จ้างงาน ในโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการนะครับจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ อัตรานะครับวันนี้เนี่ยเขาได้ประกาศรับสมัครแล้วนะครับโดยสามารถสมัครด้วยตนเองได้ที่ว่าการอำเภอทั่วประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับตำแหน่งที่เปิดรับสมัครสอบเนี่ยตำแหน่งลูกจ้างเหมาตามโครงการพัฒนาตำบลแบบบูรณาการอัตราค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับกรอบอัตรารวมทั่วประเทศเนี่ยรับตำบลละสองคนนะครับจำนวน เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบห้า ตำบลรวมทั้งประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยสิบ คนนะครับ โดยมีระยะเวลาการจ้างเนี่ยสิบสอง เดือนตั้งแต่หนึ่งตุลาคมหกสามถึงสามสิบกันยายนหกสี่นะครับสถานที่ปฏิบัติงานเนี่ยปฏิบัติงานณที่ว่าการอำเภอและจัดเก็บข้อมูลณพื้นที่ตำบลอำเภอรวมทั้งพื้นที่อื่นตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายนะครับ คุณสมบัติทั่วไปนะครับหนึ่งเป็นผู้มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีบริบูรณ์นับถึงวันสุดท้ายของวันรับสมัครก็คือสิบห้ากันยายนหกสาม สาม เป็นผู้ได้รับวุฒิการศึกษาไม่ต่ำกว่าปริญญาตรีหรือเทียบได้ไม่ต่ำกว่านี้ในทุกสาขาวิชาจากสถาบันการศึกษาทั้งในหรือต่างประเทศจากสถานศึกษาที่กพรับรองนะครับสี่ เป็นผู้มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านตามทะเบียนราษฎร์ในตำบลนั้นไม่น้อยกว่าหกเดือนจนถึงวันสุดท้ายของวันรับสมัครนะครับก็หมายถึงว่าผู้ที่จะสมัครในท้องที่อำเภอไหนก็ตามนะครับท่านสามารถสมัครได้ในพื้นที่ของท่านนะครับตามตำบลที่ท่านอยู่นะครับการรับสมัครสอบเนี่ยผู้ประสงค์จะสมัครสามารถขอรับและยื่นใบสมัครด้วยตนเองณที่ทำการปกครองอำเภอโดยรับสมัครระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายนหกสามในเวลาราชการหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ที่ว่าการอำเภอตามทะเบียนบ้านตามภูมิลำเนาของท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆกันในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ